ออกมาแล้วนะคะทุกคน มิ้มนายพรานบอยนะคะ นี่เจออยู่ปลายต้นไม้นะคะ ฟันลงมาค่ะ นี่ ถึงมาแล้วนะคะ เราจะเอาผึ้งใส่ตะกร้านะคะ นี่ รังที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ลืมนับนะคะ สวยมากเลยจ้า มิ้มป่าไทม์นะคะ ของวันนี้ไปต่อจ้า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานายพรานหามิ้มนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะไปต่อกันนะคะ จะเอาผึ้งลงตะกร้า บายต่อกันค่ะ นี่เรามาเจอผึ้งอีกแล้วนะคะรังขาวสวยหมวยอึ๋งแต่แหว่งไปนิดนึงนะคะ นี่สวยอยู่นะคะ
น้ำ
อยู่ในพุ่มหนามนะคะตากล้องลืมถ่ายให้ดูนะคะ มัวแต่รับผึ้งเขาอยู่นะคะ นี่เราจะเอาไปใส่ตะกร้านะคะ นี่วันนี้ ใส่ตะกร้านู้นเลย ตะกร้าส้ม ไม่ต้องใส่ใส่ตะกร้าดำ นี่นะพาเราจะใส่ตะกร้า อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อพวกเราจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเอาขออนุญาตเอาผึ้งลงตะกร้าก่อนนะคะ